แก้ไขไม่ได้ก็นั่งมองมันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย คุณบุญนำก็สวัสดีค่ะ คุณคิมสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณคิมก็เจ๊พรสวัสดีครับ คุณคิมก็คุณบุญนำสวัสดีครับ คุณนำก็สวัสดีค่ะ คุณคิม คุณคิมก็แม่แหววสวัสดีครับ สาวไทยก็จอดนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณยายุพินตามสบายนะคะ ตามสบายตามสะดวกค่ะ คุณคิมก็สาวไทยสวัสดีครับ เรารักนายก็สวัสดีพ่อใหญ่คิมจ้า <laughs> พี่สุกายสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สุกายมากๆเลยค่ะ คุณเรารักนายก็สวัสดี เอ่อ น้องสาวไทยจ๋า คุณคิมก็เจ๊พรสวัสดีครับ เอ่อ สวัสดีรอบที่สิบเก้าครับ <laughs> คุณคิมก็ เอ่อ แม่ใหญ่สุกายสวัสดีครับ คุณ คุณบุญนำก็สวัสดีค่ะ คุณสุกาย เจ๊พรก็คุณคิมสวัสคุณคิมให้หัวใจสีแดงไปนะคะ แม่แหววก็คุณยายุพินสวัสดีค่ะ คุณคิมก็พ่อใหญ่เรารักนาย สบายดี <laughs> เรารักนายคือคุณหมายใจจริงค่ะ ป้าแหม่มจะไปหาคุณหมายอีกแล้ว ป้าแหม่มเดินสายนะ มาเมืองไทยเดินสาย <laughs> มีอาการโทรมาหา โทรมาแล้วก็บอกว่า เออ ไปดูช่องเล็กชัยสิ ไปดูช่องเล็กชัยสิ <laughs> ที่ไหนได้ <laughs> ไปถ่ายคู่ คู่กันเลยแม่แววก็คุณคิมสวัสดีค่ะ คุณคิมก็คุณย่า พักผ่อนบ้างนะ <laughs> อย่าคิดมาก ดูเหนื่อยๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ มันมีปัญหาก็ต้องแก้ไข มัน มันมีอะไรมันจะไม่ให้คิดมันก็อดไม่ได้เนาะ เรายัง ยังไม่ ไม่บรรลุว่าง่ายๆแล้วกันเนาะ ยังไม่บรรลุโสดาบัน เอา คือ มันมีปัญหาแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่ามันอย่างนี้แล้วจะเป็นยังไง เราก็ชอบปรุงแต่งไปด้วยไง ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้แล้วมันเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะยังไงอะไรไปเรื่อยอะไรประมาณเนี้ย จริงๆแล้วปัญหามันก็อาจจะนิดเดียวก็ได้ คุณคิมก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ คิมไม่ได้เป็น หมอนะ แต่คิมเป็นห่วงนี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ยังเป็นห่วงกันนะคะ